ก็วันนี้เป็น paper ตัว BTS นะครับ เราออก paper นี้เพราะว่าเรามีการอัปเดตเรื่องของ ตัว Analyst Meeting เมื่อวานนี้นะครับ พี่สรุปก่อนนะครับ พี่ยัง buy ตัว BTS อยู่นะครับ แต่มีการปรับตัว target ลงนะครับ จาก6บาท40 ลงเหลือ5บาท59นะครับ จากการที่เรามีการปรับตัว earning ของ BTS ลงนะครับ เพื่อสะท้อนไอ้ตัวสายสีเหลือง สายสีชมพูนะครับ ที่มันขาดทุนมากกว่าที่เรามองไว้นะครับ รวมถึงการที่ BTS เนี่ยเสียภาษีนะครับ มากกว่าที่เรามองนะครับ ไอ้เรื่องภาษีเนี่ยพี่พูดไปเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าที่กับนักลงทุนเห็นเนี่ยคือไตรมาสหนึ่งของเขานะครับ เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนาเนี่ย เขามีผลขาดทุนนะครับ แต่กลายมาเป็นว่าบริษัทเนี่ยต้องเสียภาษี ซึ่งภาษีที่จ่ายเนี่ยสูงมากๆนะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยจ่ายประมาณเกือบๆ500 ล้านนะครับ คุยกับบริษัทก็คือว่ามันมี ด้วยความที่ BTS เนี่ยมีบริษัทลูกบริษัทย่อยอยู่เยอะมาก กลายมาเป็นว่าบริษัทที่ทำกำไรเนี่ยมันเสียภาษีและมันไม่สามารถจะเอาไป offset นะครับกับบริษัทที่ขาดทุนได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าต่อให้ขาดทุนก็ยังเสียภาษีอยู่ นะครับนั่นคือภาพนะครับว่าทำไมเรามีการปรับประมาณการนะครับ พี่เอา key point ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยลงรายละเอียดเรื่องของการปรับประมาณการนะครับ ถามว่าทำไมเรายัง buy BTS อยู่มีการปรับประมาณการลงนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าราคาหุ้น BTS นะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเอาแค่ปีนี้ alone ก็ได้นะครับ เจอทั้งเรื่องของ MSCI นะครับ เจอทั้งเรื่องของไอ้ตัวประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุน ราคาตอนนี้ของ BTS เนี่ยเราบอกว่ามันถูก ดูยังไงถูกนะครับ Price per book ซึ่งเราคิดว่าเป็นราคาที่ conservative ที่สุดในการดู valuation ของหุ้นเนี่ย มันลงมาเทรดที่ 1.2 เท่า price per book นะครับ BTS ไม่เคยเทรดที่ 1.2 เท่า price per book มาก่อนนะครับ ช่วงโควิดก็ไม่เคย นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องถือว่าราคานี้ต่ำมากๆนะครับ แล้วเราคิดว่านักลงทุนเนี่ยใส่ความกังวลเข้าไปเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดทุนในไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่อาจจะต่อเนื่องไปยาวนานเป็น 2 ปี 3 ปี หรือเรื่องของการเพิ่มทุน แล้วมันไม่ช่วย create value ให้กับ BTS นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราลง detail ว่าเราไม่ได้เชื่อว่า BTS จะขาดทุนตลอดไปนะครับ เราคิดว่าขาดทุนปีนี้ปีเดียว แล้วปีหน้า recover นะครับ รวมถึงเรื่องของการเพิ่มทุนเนี่ยเราไม่ได้มองเลวร้ายถึงขั้นว่ามันจะมีเรื่องของ share dilution เกิดขึ้นกับ BTS นะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นของเราในการซื้อของ BTS คือเราบอกว่าถูกมาก ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เลวร้ายขนาดที่เราควรจะเห็น price per book 1.2 เท่านะครับ นั่นคือ key message ของ BTS มาดูว่าเราปรับประมาณการอะไรนะครับ แล้วก็เทรนด์ในอนาคตของ BTS เป็นยังไงนะครับ เราปรับประมาณการ 2 เรื่องที่เราบอกไปนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของสายสีเหลืองสายสีชมพูนะครับ ที่มันขาดทุนมากกว่าที่เรามองไว้นะครับ มันขาดทุนถึงขั้นทำให้ BTS ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยขาดทุนเลยนะครับ
อืม
ถามว่า ไอ้ตัวสีเหลืองสีชมพูเนี่ยมันมีโอกาส turnaround ไหมเราคิดว่ามีนะครับและมันจะเป็นการค่อยๆ turnaround ในปีหน้านะครับ นั่นคือตัวสีเหลืองสีชมพูถามว่าปีนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้สีเหลืองสีชมพูมันขาดทุนมากกว่าที่เราคาดแน่นอนตัวปริมาณผู้โดยสารนะครับตอนนี้ 40,000 ถึง 60,000 คนมันไม่ break even อยู่ละพร้อมกับการเปิดไอ้ตัวการเดินรถในช่วงแรกๆเนี่ยอย่างที่อาทิตย์กับนักลงทุนเห็น มันมีทั้งมีการเสียนะครับมีการทั้งอุปกรณ์หลุดนะครับซึ่ง
อืม
มันจะเป็นช่วงขรุขระช่วงแรกและมันทำให้รายได้ของ BTS แทนที่จะเดินรถ365 วันเนี่ยมันกลายมาเป็นว่าเดินรถ360 วันบ้าง350 วันบ้างซึ่งรายได้เนี่ยมันยิ่งหดหายไปแต่ปีหน้าเนี่ยเราไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเราไม่คิดว่าการขลุกขลักที่เกิดขึ้นในปีนี้มันจะเกิดขึ้นในปีหน้าอีกนั่นคือข้อ1ข้อ2ปริมาณผู้โดยสารเราคิดว่า 40,000 ถึง 60,000 เนี่ยยังไงก็เพิ่มขึ้นนะครับพอมันเป็นภาพแบบนี้นั่นแปลว่า ขาดทุนที่เยอะมากๆในปีนี้มันจะค่อยๆผ่อนลงนะครับปีนี้เรา forecast ว่าแต่ละสายเนี่ยขาดทุนประมาณ 1,000 ล้านปีหน้าเหลือขาดทุนประมาณ800ก็ช่วย add มาละสำหรับตัว bottom line ของ BTS นะครับพร้อมกับบริษัทลูกที่นักลงทุนกับเราเนี่ย concern มาโดยตลอดนะครับที่ทำให้งบของ BTS มันดูแย่เนี่ย เราก็เห็นว่ามันมีการ turnaround เรียบร้อยนะครับ share off ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้กลับมาเป็นบวกแล้วในไตรมาส 1ประมาณ200ล้านแล้ว management guide ว่ามันจะดูดีขึ้นด้วยนะครับถามว่ามัน turnaround ได้ยังไงนะครับไม่มี Kerry loss ที่เคย book จาก Kerry เนี่ยหายไปละ นะครับนั่นคือตัวช่วยที่1นะครับ Rabbit นะครับซึ่งธุรกิจของเขาเองนะครับบวกกับที่เขาไปถือหุ้นในซิงเกอร์ธุรกิจก็ดู turnaround แล้วเพราะฉะนั้นจะเป็น2เรื่องที่เข้ามาช่วย turnaround ในเรื่องของผลประกอบการ BTS นะครับปีนี้นะครับเรามองว่าเขาจะขาดทุนประมาณ 1,300 ล้านนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยเรามองว่าเขาเนี่ยจะ turnaround กลับมาเป็นกำไรบางๆได้ประมาณ9ล้าน นะครับจากเรื่องของสายสีเหลืองสีชมพูที่ recover กับบริษัทลูกที่มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ภาพของการ turnaround แบบนี้กับ valuation ที่มันดูต่ำมากๆเนี่ยเราคิดว่ามัน mismatch นะครับมันไม่สมเหตุสมผล ประกอบกับเรื่องของการเพิ่มทุนอย่างที่เราบอกไปเพิ่มทุนของ BTS เนี่ยไม่ได้เสี่ยงมากนะครับ เรื่องของ share dilution 18% ก็จริงนะครับแต่มันจะเป็นการที่เขาเข้าไปซื้อ Roctec ที่มีกำไร300ซึ่งเราบอกว่ากำไร300ถ้าเกิดมาดูขาดทุนของ BTS เนี่ยมันแปลว่ามัน add value ให้กับ BTS ชัดเจนแล้วปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองกำไร9ล้านซึ่งเราไม่ได้รวม Roctec เข้าไป แต่ ทีครับแปลว่า BTS เนี่ยจะมีกำไร309ล้านเลยนะ ยังไงก็ more than offset share dilution ที่เกิดจากการเพิ่มทุนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มทุนเราก็ไม่ได้มองว่ามันแบขนาดนั้นราคาหุ้นที่เทรดที่ Price per book 2เลยไม่สมเหตุสมผลในมุมของเราเป็นที่มาของการที่เรายังซื้อตัว BTS นะครับที่ราคาเป้าหมาย5บาท59